สวัสดีครับ กับผมชื่อนาย Nattawut Ed-peet นะครับรหัสนักศึกษา หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ในรายวิชากฎหมายวิศวกรนะครับรหัส เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า นะครับ นะครับ การขอรับอนุญาตนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง พระราชบัญญัติวิศวกร พศ สองห้าสี่สอง ฉบับแก้ไขล่าสุดนะครับ มาตรา ยี่สิบสี่ กำหนดคุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตวิศวกร ต้องมีวุฒิการศึกษาด้านวิศวกรรมที่กวรับรอง ผ่านการสอบหรือมีประสบการณ์วิชาชีพตามที่กำหนด มาตรา สิบห้า ข้อกำหนดเกี่ยวกับการยื่นคำขอใบอนุญาต มาตรา สิบหก การออกใบอนุญาตและการต่ออายุ มาตรา สิบเจ็ด นะครับ การเพิกถอนหรือระบบระงับใบอนุญาตในกรณีที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ สอง กฎกระทรวงข้อบังคับ ข้อบังคับว่าด้วยการขอรับใบอนุญาตวิศวกรนะครับ ระบุเอกสารที่ต้องยื่นและรูปแบบที่ต้องขอนะครับกำหนดค่าธรรมเนียม ยื่นคำขอกำหนดประเภทของใบอนุญาตนะครับ เช่น วิศวกรควบคุมนะครับ Professional Engineer วิศวกรผู้ช่วยนะครับ Assistant Engineer หรือ Engineer in Training นะครับ ครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ กระบวนการการขอรับใบอนุญาต หนึ่ง การตรวจสอบคุณสมบัติพื้นฐานตามพรบวิศวกรนะครับ สอง เตรียมเอกสารประกอบการสมัคร สาม ยื่นคำขอต่อสภาวิศวกรนะครับ สี่ สภาวิศวกรตรวจสอบเอกสารและพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ห้า ออกใบอนุญาต หรือตอบกลับกรณีเอกสารไม่ครบ คุณสมบัติไม่ผ่านนะครับ หก ต่ออายุใบอนุญาตทุก สาม ปีนะครับ พร้อมรายงานการทำงานหรืออบรมต่อเนื่องนะครับ สอง การประกอบวิชาชีพวิศวกรรมตามกฎหมายนะครับ การประกอบวิชาชีพวิศวกรรมตามกฎหมาย หมายถึงการทำงานในลักษณะวิชาชีพวิศวกรรมนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์ออกแบบควบคุมงานหรือให้คำปรึกษานะครับงานวิศวกรรมตามขอบเขตและระดับความสามารถที่กำหนดไว้นะครับ สองจุดหนึ่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ พระราชบัญญัติวิศวกร พศ สองห้าสี่สอง มาตรา หก กำหนดให้การประกอบวิชาชีพวิศวกรรมต้องได้รับใบอนุญาตนะครับจากสภา มาตรา เจ็ด ระบุประเภทของใบอนุญาตวิศวกรและคุณสมบัตินะครับ มาตรา แปด ห้ามผู้ไม่มีใบอนุญาตนะครับ ประกอบวิชาชีพวิศวกร มาตรา ยี่สิบสอง นะครับ ถ้ากำหนดโทษผู้ฝ่าฝืนกฎหมาย เช่นทำงานเกินขอบเขต หรือแอบอ้างเป็นวิศวกรนะครับ สองจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ข้อบังคับสภาวิศวกร ข้อบังคับว่าด้วยการกำหนดประเภทงานและขนาดงาน ระบุขอบเขตนะครับที่วิศวกรและแต่ละประเภทสามารถทำได้กำหนดมาตรฐานความรับผิดชอบและความปลอดภัยนะครับ สองจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ ประกาศสภาวิศวกรนะครับ ประกาศเรื่องประเภทและขนาดงาน ให้รายละเอียดเชิงปฏิบัตินะครับ เช่นงานออกแบบ งานควบคุม งานก่อสร้างอุตสาหกรรม งานตรวจสอบและอนุมัตินะครับ สองจุดสอง งานประเภทและขนาดงานตามระบบระดับวิศวกรนะครับ ระดับวิศวกรนะครับ งานขอบเขตที่ทำได้ ขนาดงานนะครับ ตัวอย่าง ภาคีวิศวกรอุตสาหการนะครับ งานออกแบบและควบคุมงานในภาควิชาอุตสาหการนะครับ ขนาดกลาง เช่นโรงงานขนาด ห้าสิบถึงสองร้อย คนนะครับ สามัญวิศวกรอุตสาหการนะครับ งานออกแบบควบคุมและตรวจสอบงานอุตสาหกรรมนะครับ งานของขนาดเล็กกลาง เช่น เครื่องจักรหรือสายงานการผลิตนะครับ ไม่เกิน ห้าร้อย คน วุฒิวิศวกรอุตสาหกรรมนะครับ อนุมัติและเซ็นรับรองแบบควบคุมงานขนาดใหญ่ งานขนาดใหญ่เช่น โรงงานเต็มรูปแบบ หรือโครงการหลายพันล้านบาทนะครับ ภาคีวิศวกรพิเศษนะครับ งานเฉพาะทางหรือเชี่ยวชาญพิเศษ เช่น ระบบอัตโนมัติ พลังงาน งานขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับขอบเขตความเชี่ยวชาญนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ